สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ฮะเป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันเลยนะฮะ สำหรับครอบครัวของผมนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวของผมนะฮะ ผมจะพาลูกสาวผมไปทำบุญนะครับผม ไปทำบุญที่วัดไหนไปเดี๋ยวเราไปทำบุญกันนี่ฮะ ลูกสาวครับลูกสาวกำลังจะเป็นสาวแล้วนะฮะสาวน้อยนะครับผม แล้วก็ ภรรยาผมครับผม ไป เดินทาง
สาว
ครับผมตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่
เขียนชื่อก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะไม่เป็นไรบุญอยู่กับใจอยู่แล้วล่ะ
วัดแก่งคอยนะครับผม
ถ้าจะเขียนก็เขียนเลยครับ
โอ้วันนี้น่าจะมีงานด้วยนะฮะ
เขียนชื่อ
ก็จะพาลูกสาวมาไหว้พระที่
นามสกุลยอดจำนวนเงิน
วัดแก่งคอยครับผม
เกิดบุญจะเกิดเพราะความอธิษฐานแรงศรัทธาของเรา
ตอนนี้ลูกสาวผมกำลังที่จะ
มาวัดแก่งคอยหลวง
เลือกดอกไม้นะครับผม
ไปไหว้หลวงพ่อลา
จะนำไปไหว้พระครับผม
ภาคไปแล้วสิ
วันนี้นอกจากจะเป็นวันเกิดของ
สาธุ
ลูกสาวผมแล้วนะฮะก็จะเป็นวันพิเศษ
บุญรักษาหลวงพ่อลาไปก่อนนะ
อีกวันหนึ่งนะฮะเป็นวันสำคัญนะฮะ
จะไปไหว้หลวงพ่อลาหน่อยมาวัดแก่งคอย
วันนี้เป็นวัน
เขาบอกคนไหนที่มาวัดแก่งคอยแล้วไม่เข้ากราบขอพรหลวงพ่อลานี่ยังมาไม่ถึงที่หลวงพ่อทำใจหลวงพ่อสังฆจายที่องค์พระมหาธาตุเจดีย์ศรีปราสาทวัดแก่งคอยยอดเจดีย์สูงเข้าไปกราบรอยพระพุทธบาทจำลองแล้วมีองค์พระสี่ภาค
ที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 สิ้นพระชนม์นะครับผม ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็เป็น จุดที่ มาไหว้หลวงพ่อลานฮะ
ในมหาธาตุเจดีย์
จุดที่มานี่ฮะสักการะบูชาหลวงพ่อลานะครับผม
พอลงมาจากมหาธาตุเจดีย์แล้ว ก็ไปกราบขอพรพระนอน
ตรงนี้ก็ผมก็จะมากันประจำเลยเหมือนกันนะฮะ
ไปกราบขอพรพระนอนเสร็จแล้วก็ไปพระธาตุอินแขวนพระธาตุอินประธานชมถ้ำพญานาค
พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของลูกสาวนะฮะก็เลย พามาไหว้พระ
ไปขอพรปู่ผู้ชมนาคราช
นะครับผม
ก็เป็นขั้นตอนสายทานศรัทธาสาธุชน
ต้องคาถานู่น
ตอนนี้ก็8 นาฬิกาเศษ เล็กดูเขาเล็กดูยายหน่อยยายเดี๋ยวเขาเล็กไปแล้ว
วินาทีขณะนี้ชั่วโมงนี้ไปอนาคตสีเลนะสุขติไปดี ไม่มีใครมากล่าวท้วงติงโต้เถียง หรือไปในอนาคตละโลกนี้ไปก็ไปดีจริงๆเพราะเขาไม่ผิดศีลผิดธรรมสีเลนะสุขติ อย่างข้อสองหัวสีเลนะโภคสัมปทา สีเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์สมบัติ นี่ถ้าเป็นญาติโยมถ้าพระสงฆ์องค์ชี ได้บิณฑบาตตอนเช้ารับอาหารบิณฑบาตที่เขาจกเนื้อจกข้าวใส่บาตรนั่นข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ เพราะศีลมันเกิดได้มันเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของเรา เมื่อศีลมันเกิดขึ้นที่จิตที่ใจของเราญาติโยมเห็นแล้วก็ใส่บาตรใส่พกโยกศีลจบกล้าวให้นะ เนี่ยคือศีลเตนะโภคสัมปทาศีลเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์สมบัติ ญาติโยมไปทำการทำงานถ้าบริษัทเขาจะสอบสัมภาษณ์ว่ากินเหล้าหรือเปล่าเนี่ย ติดบุหรี่หรือเปล่า เป็นขี้เหล้าเมายาหรือเปล่าติดการพนันหรือเปล่าเนี่ยที่ลักที่ขโมยหรือเปล่าเขาจะถามเพื่ออะไรศีล โยมเป็นคนที่ลักที่ขโมย ผมเนี่ยเป็นคนที่ลักที่ขโมยครับเป็นคนที่รักษา
หลังจากที่ไหว้หลวงพ่อลาแล้วเราก็เข้ามาปิดทองกันนะครับผม
นั่นเป็นบ่อเกิดแห่งโภคทรัพย์ ญาติโยม พบตื่นได้ เมื่อเดินออกกลับมาถึงบ้านลูกเมียภรรยาในครอบครัวก็อยู่เป็นหินก่อนเพราะศีลใช่ไหม ศีลศีลนะโภคสัมปทาพระเจ้าพระสงฆ์มีศีลอยู่สบายไม่เดือดร้อนอนาถใจอยากโยมคนอยากปากแม่แม่พระเจ้าพระสงฆ์ก็อยู่ นี่เรื่องของ ปฏิบัติ ประเทศมา
ครับผมตอนนี้ ผมก็พาลูกสาว ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้จะกำลังจะพาไปไหว้ ปู่กับย่านะครับผม ปู่กับย่าอยู่หลังวัดเนาะนี่ลูกสาวผมเดินมาแล้วไปไหว้ปู่กับย่ากันเนาะ ครับตอนนี้เราก็อยู่ บริเวณหลังวัดนะฮะหลังวัดแก่งคอยนะครับผม โอ้วิวสวยมากฮะไม่ต้องห่วง ขอเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับผม พาลูกสาวมาไหว้ ปู่กับย่านะครับผม หลังจากที่เราไหว้ปู่กับย่าแล้วเดี๋ยวเราจะไป ดูถ้ำพญานาคกัน สาธุสาธุสาธุ วันนี้น้องแพรมาไหว้คุณย่าจอมศรีอิ่มรสนะ เป็นวันเกิดของน้องแพรนะ ให้คุณย่าปกปักรักษาน้องแพรด้วยนะ สาธุ
เออมันขึ้น มันจะไม่ไหม้ใช่ไหม
ไม่ลูกไม่
มันจะดำเลยใช่ไหม
ไหว้ลูกสาธุ
หาปูตั้ง
ไป หลังจากที่ไหว้ ย่าแล้วก็มาไหว้ปู่กัน สาธุสาธุสาธุ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องแพร น้องแพรมาไหว้คุณปู่ อุดมอิ่มรสขอให้คุณปู่ดูแลปกปักรักษาน้องแพรด้วยเด้อสาธุ
อ้าวมันไม่มันจะไม่
ไม่เออลูก เสียบอันไหนเสียบก่อนเลยเดี๋ยวไหม้มือหนู ให้แม่วางดอกไม้ให้ลูก
เสียบอันเดียวกับมัมมี่
อย่าเสียบลูกอันอื่นอันอื่นไม่ได้เสียบอันอื่นเอาที่ได้ลูก หลังจากที่เราไหว้ปู่กับย่าแล้วนะฮะ ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ผมนะฮะ ก็จะพาลูกไป เดินดูชมเอ้ยเดินชมดูเฮ้ยเดินชมทุย เดินชมนะฮะโอ้ ไปชม ถ้ำพญานาคครับโอ้ผมไม่ได้มาหลายเดือนนะฮะ ทั้งที่ผมก็เป็นคนสระบุรีนะครับผม แดดจ้ามากครับวันนี้ หลายเดือนเลยครับผมไม่ได้มาไปเดี๋ยวเราไปชมถ้ำพญานาคดีกว่านะ จุดนี้เป็นจุดที่ผมเพิ่งเดินผ่านมานะครับตรงนี้นะผมไม่ได้มาหลายเดือนนะผมไม่รู้ว่าเขากำลังสร้างเพิ่มด้วยนะ นี่นะฮะโอ้ งดงามเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ผมเคยมาแล้วก็สร้างเสร็จแล้วด้วยตรงนั้นนะฮะ ก็เนี่ยครับ อยากเชิญ อยากเชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะมาเที่ยวกันนะฮะ ที่วัดแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่า โอเคตอนนี้นะฮะตอนนี้เราก็ยืนอยู่ บริเวณ หน้าถ้ำพญานาคแล้วนะครับผมซึ่ง นะฮะเป็นจุดที่สวยงามมากๆเลยนะฮะนี่ฮะพญานาคโอ้โหแดดจ้ามากนะครับวันนี้ ด้านล่างนะฮะด้านล่างก็จะเป็น แม่น้ำป่าสักนะฮะแล้วก็ ปู่ฤาษีนะฮะ ปู่ฤาษีนะครับผมนี่งดงามทีเดียวนะฮะท่านใดที่ชอบนะฮะที่ชอบ ไหว้พระนะฮะขอเชิญเลยนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็น แม่น้ำป่าสักวันนี้แม่น้ำไม่ค่อยมีนะ ผมก็สงสัยเหมือนกันฮะน้ำท่วมหลายๆภาคแต่แม่น้ำป่าสักไม่มีน้ำ <laughs> วันนี้เป็นเดือนอะไรเนี่ยเดือน10นะฮะ สวยนะครับสวยมากครับ สวยมากสวยมากนะครับ น้ำกำลังลดช่วงนี้ฮะมาเที่ยวได้ดู แม่น้ำ แล้วก็มาดูวัดด้วยนะครับผม นี่เราอยู่นู่นลูกสาวผมขึ้นไปข้างบนแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในถ้ำกันดีกว่านะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสผ่านมาจังหวัดสระบุรี นะครับ ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญเลย มาแวะดูนะฮะสถานที่ในจังหวัดสระบุรีเราเนี่ย มีหลายที่อยู่เหมือนกันนะฮะแต่ที่ผมมาบ่อยๆก็คือที่นี่นะฮะวัดแก่งคอย เพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็หลายเดือนกว่าจะเข้ามานะ เดี๋ยวเราเอารองเท้ามาฝากตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ไป น้องแพร ไป นี่แวบเราเข้า มาในประตูแล้วนะครับผม นี่สวยไหมครับ ภายในฮะก็ตกแต่ง งดงามมาก ปึ๊บนี่เห็นไหมครับหลังจากที่เรา เข้ามาภายในถ้ำแล้วนะฮะ บรรยากาศภายในก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ สวยสดงดงามเลยทีเดียวนี่ลูกสาวผมร่าเริงฮะ เป็นวันเกิดของเขานะครับผมนี่ อันนี้คือภาพภายในนะครับผม ซึ่ง ภายนอกนี่กำลังสร้าง เพิ่มเติมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายๆมากันหลายคนนะครับผม บอกได้เลยว่าใครที่ได้มานะฮะไม่ผิดหวังนะ สวยสดงดงามมากเลยนะถ้ำพญานาค พญานาคตัวยาวใหญ่มากนะครับผมใครบอกพญานาคไม่มี พญานาคมีนะฮะอยู่ที่แก่งคอยนะครับผม นี่เห็นไหมฮะพญานาค ในถ้ำพญานาคมีชาละวันด้วยนะครับ <laughs> ใช่ไหม นึกว่าชาละวันนะ อันนี้เป็นปู่จระเข้นะเฝ้าสมบัตินะ ไม่ใช่สมบัติเมธานีนะครับผม <laughs> มาถึงจุดนี้นะครับเป็นปู่ฤาษีครับผม มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะฮะ สวยครับสวยสวยงามมาก นี่ สมบัติครับผมสมบัติล้ำค่า ที่ทุกคนตามหานะเข้าไปไม่ได้นะ ดูนะครับนี่โอ้สมบัติเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ มีปู่ฤาษีเฝ้าอยู่ฮะ สวยไหมครับ
ก็ได้หนูยังจับมันได้
จับมาดูดิ
อ่า
อ้าวจับอีกตัวหนึ่งจับอีกเลขหนึ่งจับทางนู้นมั่งก็ได้ จับนู้นบ้างปึ๊บ โอเค
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงเอาสองตัวเอาอีกตัวนึง8อะไร4 8แล้ว เฮ้ย6เหรอใช่เปล่า โอเค
สาธุนะลูก
สาธุสาธุก่อนสาธุก่อน ไป ครับผมหลังจากที่เรา เข้าไปดูในถ้ำกันแล้วนะฮะ นี่ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าถ้ำนะฮะ คนเข้าไปเยอะครับไปเรื่อยๆมาดูมาชมกันเรื่อยๆนะฮะ ก็อยากจะ ให้ทุกคนนะฮะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะมาเที่ยวที่วัด แก่งคอยนะครับจังหวัดสระบุรีนะฮะ ยังมีอีกหลายที่เลยที่ผมจะไปนะฮะแต่ว่า วันนี้ มาใกล้ๆบ้านก่อน มีอีกครับยังมีถ้ำอีกหลายถ้ำที่จังหวัดสระบุรีนะฮะ
เที่ยวหิมะ
ก็วันนี้วันเกิด น้องแพรน้องแพรครับ บ๊ายบายก่อนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ทิ้งท้ายไว้เท่านี้นะฮะเดี๋ยววัดต่อไปจะไปวัดไหน ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีค่ะ
อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
ได้แต่มองขอบฟ้าที่มันห่างไกลถึงแม้เราจะไม่ได้พบเจอกันอย่างไรมีหลายสิ่งเข้ามาแล้วก็ผ่านไป แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างใจยังเก็บเธอไว้อยู่ในใจฉันไม่ว่าตอนลืมตาหรือว่าในฝันและไม่ว่านานแค่ไหนเรื่องราวของเธอและฉัน ที่อยู่ในใจของฉัน นิรันดร์
โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธอ ยัง